กูก็คิดว่าที่กูไปช่วยมึงร้องเพลง ไปช่วยมึงเต้นอย่างเงี้ยกฎชมรมก็ไม่เห็นจะเปลี่ยนเลย
แย่เนาะ มาจีบกูเนี่ย ป่านนี้นะ ถ้ามึงไปจีบคนอื่นอ่ะ คงได้มีแฟนไปแล้วว่ะ
ไม่หรอก ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะ กูก็คงไม่จีบ กูรอแค่มึงคนเดียวแหละ
มึงไม่กลัวกูทำมึงเสียเวลาเหรอ
กลัวทำไมวะ กูได้แต่นั่งมองมาตั้ง2 ปีเนี่ย ปีนี้กูได้มานั่งข้างมึงขนาดเนี้ย จะให้กูเอาอะไรอีกวะ